หลายๆคนก็อาจจะงงว่าทำไมต้องชื่อว่าจังหวัด Angthong นะคะ เป็นเพราะว่า จังหวัด Angthong เนี่ยมีภูมิประเทศที่เป็นอ่างนะคะ ไม่มีภูเขา แล้วก็เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของการเพาะปลูกทำไร่ทำนาต่างๆมากมายนะคะ ก็เปรียบเสมือนว่าเป็น Angthong ที่สมบูรณ์ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวชีจะให้ดูบรรยากาศนะคะ และด้านหลังของชีนี่นะคะ ก็คือพระพุทธมหานวมินทรสากายามุนีศรีวิเศษชัยชาญค่ะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่นะคะ องค์ใหญ่มากๆ นอกจากที่นี่นะคะ จะมีองค์พระใหญ่ๆอยู่ด้านหลังแล้วเนี่ยก็ยังมีความสนใจอยู่ไม่น้อยเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ที่ชี้อยู่นะคะ ก็คือเอ่อพระแม่กวนอิมมหาพระโพธิสัตว์นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็ยังมีวิหารแก้วนะคะ วิหารที่ใช้กระจกชิ้นเล็กๆนะคะ มาประดับตกแต่งหลังคานะคะ ทำให้สะท้อนกับแสงแดดสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่คือภายในวิหารแก้วรัตนพราหมณ์สุวรรณปานนะคะ ก็คือเป็นกระจกหมดเลย รวมถึงด้านบนด้วยเห็นไหม ที่นี่นะคะก็คือวัดสี่ร้อยค่ะ และด้านหลังนะชิ้นนี้ก็คือหลวงพ่อใหญ่หรือว่าหลวงพ่อโตนะคะ และที่นี่นะคะก็คือหมู่บ้านทำกองหมู่บ้านแคตำบลเอกราชค่ะ เห็นไหมว่าเราไปเห็นวิธีการทำกองเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถซื้อกลับไปเป็นที่ระลึกก็ได้ค่ะ นี่นะคะคือกองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเอกราชนะคะ ที่ประเทศไทยเรานี่เอง แล้วก็มาถึงสถานที่ต่อไปแล้วนะคะ ที่ชิจะมาในวันนี้ก็คือศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จค่ะ นี่ข้างบนนะคะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ปั้นนะคะ ชี้ว่าเราเข้าไปดูด้านในเลยดีกว่า อันนี้นะคะเป็นวิธีการทำค่ะ
เป็นเตา
นี่
ขั้นตอนการเผานะ
จะบอกว่าเมื่อกี้นี้ชีได้ฝึกลองทำไปแล้วนะตัวหนึ่ง <laughs> พี่ให้กี่คะแนนคะ
แปดค่ะ
ให้แปดคะแนนค่ะ อันนี้นะคะเป็นรูปปั้นน้องควายนะคะ <laughs> น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวจะต้องเอาไปเข้าเตาเผาก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยจะใส่สี ก็มาพักทานอาหารกันนะคะ
แล้วป่ะ
วันนี้ชีเลือกทาน
มันมีหมูอะมีมีลาบปลาดุก
ส้มตำ
อะไร
ลาบ
อันนั้นไม่เผ็ดนะพี่อันนี้เผ็ด เอาเหรอ อันนั้นอันนี้เผ็ดกินได้
ใช่ฉีดยาป่ะเนี่ยเฮ้ย เออเออใช่แล้วแล้ว
ตอนนี้นะคะอยู่ที่สวนชะอมเงินแสนนะคะ ก็มาดูเลย นี่นะคะเป็นชะอมทั้งหมดเยอะมากๆ เห็นวิถีชีวิตของคนเมือง Angthong ด้วยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยมีแม่น้ำใช่ไหม หันไปให้หน่อย
น้ำน้อยหันหันกล้องไปให้หน่อย
บ๊ายบาย
ถ่ายสองตัวพี่
อะไร ตรงนี้นะคะก็เป็นที่นั่งพักนะคะริมกับแม่น้ำน้อยค่ะ ซึ่งตอนเช้าๆนะคะก็จะมีพระนั่งเรือมาเราสามารถใส่บาตรได้เลย เหมือนว่าชีเป็น แพ้อากาศหรืออะไรสักอย่างเห็นไหมตรงนี้ แต่สู้ตาย ตอนนี้นะคะที่อยู่ที่วัดขุนอินทประมูลค่ะ ก็ประดิษฐานพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยนะคะ ยาวกว่า ห้าสิบ เมตรเลยด้านหลังชีนี่นะคะ ซึ่งเดิมทีนะคะเอ่อประดิษประดิษประดิษฐานอยู่ในวิหารนะคะ แต่ว่าก็หลังจากนั้นก็เกิดไฟไหม้นะคะทำให้เอ่อตัววิหารเนี่ยหายไป ก็ทำให้เหลือแต่องค์พระนะคะ แล้วก็ตากแดดตากลมตากฝนมาแล้วกว่าร้อยปีเลยนะคะ สร้างขึ้นสมัยสุโขทัยค่ะ นั่งพักค่ะ ร้อนมากเลย และตอนนี้นะคะชีก็อยู่ภายในอุโบสถแล้วค่ะ ก็มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ทั้งผนังเนี่ยที่แบบว่าวาดลวดลายเป็นเหมือนว่าลายไทยนะคะ สวยงามมากๆเข้ามาในนี้แล้วรู้สึกสดชื่น และตรงนี้นะคะเป็นส่วนของซากโบราณสถานวิหารของหลวงพ่อขาวนะคะเดี๋ยวชีจะพาไปดูด้านในด้วย ที่นี่นะคะก็คือตลาดศาลเจ้าโรงทองหรือว่าตลาดวิเศษชัยชาญค่ะ ก็จะมีขายขนมโบราณมากมายเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นขนมกล้วยค่ะ นี่เมื่อกี้ชิไปมาอุดหนุนคุณป้าไปแล้วนะคะคุณยาย
ค่ะ แขกไปเดินกินกัน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน
อ้าวบ๊ายบายจ้ะ
จิ๊บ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 ฮัลโหล ฮัลโหล
เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม รูปแบบศิลปะลังกา อยุธยา และรัตนโกสินทร์
และที่นี่นะคะคือวัดท่าอิฐค่ะ มีพระธาตุเจดีย์สีโพธิ์ทองด้วยนะคะ เป็นวัดสุดท้ายที่ชิจะมาในวันนี้แล้ว ตอนนี้นะคะพระอาทิตย์เหมือนใกล้จะตกแล้วแหละ ฮ่าเหนื่อยจัง เมนูแรกนะคะก็คืออันนี้เลยค่ะ เป็นปีกไก่ทอดไอ้ยา ปีกไก่ปีกไก่ กรุบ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 